เอาละครับก็ต้องสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะที่เข้ามารับชม ผมไอซ์กากเกม Channel นะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Pixel Gun นะหรือไม่ครับยิงปืน ก็นะหลังจากที่ผมลง part 10ไป นะหลายคนอาจจะเห็นว่า part 9นี่ ผมไม่ได้ลงนานมากเลยนะ โอเคก็เพราะว่านะ เป็นหวัดนิดหน่อยก็ต้องขออภัยนะ อันนี้ก็เดี๋ยวให้ดูของนะครับ part 10ถ้าใครได้ดูแล้วนะ ก็ดูไว้ซะนะ เลเวลกูพัฒนาขึ้นอย่างเร็ว นะซื้อของเยอะด้วยนะ โปรแกรมช่วยเล่นก็ไม่ได้ใช้อะไรทั้งสิ้นนะ โอเคเดี๋ยว รับไข่แป๊บ เดี๋ยวขอหมุนก่อนนะ ดูที่จะได้อะไร ไปได้เงิน 5 บาท โอเคฮะ เดี๋ยวเราไปเล่นโหมดยึดธงกันดีกว่า ยึดธง ชอบมากเลยนะ <coughs> นี่ครับ มันต้องด่านนี้ โอเค ก็ นะ ต้องขออภัยจริงๆที่ไม่ได้ลง part ทิ้งระยะเวลาการถ่าย part ลงไปนานมากเลยนะ ขออภัย ขออภัย โอเค เดี๋ยวเข้าสู่เกมกันก่อนนะ โอเค let's go นะ ถ้าใครสังเกตนะ เมื่อกี้ก็ จาก part 10ก็เวลผม up ขึ้นประมาณ 5 กว่าเวลนะ เท่าที่จำได้ เราอยู่ฐานนี้ฮะ ฐานตรงสีแดง ฟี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  หรือฟ้า น่าจะแดง แดง ใช่ เดี๋ยวเราไปบุกนะ บุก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 ตายไปหนึ่ง โอเค เดี๋ยวเราไปยึดธงอะ ไปไปไป ไปไปไป คุ้มกันหน่อย นั่นนั่นนั่น ยิงยิงยิง อุ้ย กำ เอ้ย เอากำ ปัดโธ ปะโถ ยิงดัก เข้ามาเอาดิ โอ้ย ติดไฟเอง นะปืนนี้ก็ damage ค่อนข้างแรง พัฒนาจากปืนไฟ นานี่ก็ซื้อมาได้ เดี๋ยวเราไปชิงธงดีกว่าฮะ ไม่ได้การละ เอ้า แพ้ได้ไง อุ้ย อ้าว โอ้โห จะโหดไปไหน อ๋อ คุณจะโหดไปไหน เดี๋ยวเราไปทางนี้นะ โอเค มันเห็น โอเคไม่มี อย่าเหยียบเด็ดขาดลาวา นะ โอเค เดี๋ยว ไปชิงธงก่อนนะครับ เดี๋ยวขึ้นทางนี้นะ ขึ้นทางนี้เอานะครับ เอาไม่ได้ใส่รองเท้ากระโดดสองคำหรอกเหรอ กำ เฮ้ย ไปไปไป เดี๋ยวเราคุ้มกัน นะ เดี๋ยวเป็นสายแทงให้เพื่อน มานี่สิ อุ้ย สองคนนั้นเขาไปเจอกันนะ โอเค อุ้ย อุ้ย ตาย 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 ขอทิ้งสมบัติไว้ก่อน นะ โอเค เดี๋ยวเพื่อนอยู่นะ นี่ไง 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 ยิง ตาย <coughs> ยิง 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 อ้ว ปืนโหด ปืนโหดโลดเต้น ปืนโหดโลดเต้น ปืนโหด ปืนโหด อุ้ย ตาย กำ เราจะให้เขาเสมอไม่ได้ โอเค เดี๋ยวเราไปทางนี้ เอ้า มันโดดไม่ติด เอ้า จะโดนนำอีกแต้มแล้ว เอ้า กระโดดไม่ติด อะไรวะ โอ้ ทีนี้แล้วกดติดนะ เอ้าแหลกแหลกแหลก โอ้ย เดี๋ยวเราไปขโมยก่อนนะ โอเค อย่างนี้มันต้องขโมย กำ นะ เดี๋ยวเข้าทางหลัง ยิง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 อุ้ย ตายคู่ครับ ตายคู่ โอ้โหนำไป3ยอมไม่ได้ยอมไม่ได้ เฮ้ยยอมไม่ได้ฮะยอมไม่ได้ โอ้โหมันโหดจริงๆ ไปไหนแล้ว ตาย โอเคคงต้องยอมแพ้มันจริงๆมันโหด อุ้ย ไอ้นั่นเหรอโอ้โห เพื่อนไปไหนหมดน่ะโอ้โหโดนลุม โดนลุมอย่างนี้ชนะก็นะฮะ โอเค เดี๋ยว เราดูก่อนจะมีคนเข้าหรือเปล่าอ๋อมี1-1ได้1-1ได้1-1เราโอ นะเดี๋ยวเราไปอยู่ที่ฐานมันเลยดีกว่า ถ้ามีเสียงดังขออภัยนะครับ โอเคเหมือนว่าพวกมันจะยังไม่เกิดนะ โอเคเริ่ม ฮึบโดแล้วโดแล้ว นะปืนนี้ก็ได้มาแล้ว นะผมรู้คุณสมบัติของมันแล้วนะครับ อุ้ยชิดอุ้ยตกใจ เป็นสายแดงให้หน่อย เอ้ยเอ้าเดินลงลาวา โธ่ นะ นี่เราไปโชว์ภูมิปัญญาให้เขาดูเหรอนี่ บ้าจริง ยิง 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 เอื้อ กำ โอเค เพื่อนมาแล้ว เพื่อนมาแล้ว เดี๋ยวเราไปเก็บธงนะ เก็บ ช่วยหน่อย ช่วยหน่อย นี่ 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 ยิง อัญเชิญกลับ โอเค ได้ 1 คะแนน ยูฮู ฮึบ ยูฮู รอแค่จบก็พอ เอ้า มันกระโดดไม่ได้นะ ไม่ชอบเลยอันนี้ อ้าว ได้ 1-1 แล้ว โอเคครับคุณผู้ชมก็ต้องขอจบคลิปกันไปก่อนนะ โอเค ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ลงคลิปใหม่ๆ กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ไปละโว้ย เพ่นด่วนเพ่น